ได้ยินข่าวว่าลูกสาวมาแล้ว อุ้ย เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว เป็นยังไงมั่ง ดีขึ้นยัง
ดีแล้ว
โอเค
แฟนแม่นะเนี่ย อ้าว แฟน
บ่เป็นหยังดอกข้อยเซาซื้อเลขละ
ฮะเปียว
ถึงสิซวยก็บ่เป็นหยังดอก เซาซื้อเลขละถึงสิซวยก็บ่เป็นหยังโหลดได้บ่
บอสในร้องโหลดมาเลย
ไวไฟเร็วๆมันบ่ได้อยู่ที่ต้องไปนำกันเราสองคน
อยู่ใส่ขอเนี้ย ว้าย
ว้าย บีเราไปหาไวไฟสองคนนะ
เจอเลยค่ะวันนี้มีคู่แข่งแล้ว
อุ้ย จริงเหรอ
มาครับ คืนนี้ชมฟรี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มวง
สวัสดีพ่อเอกสวัสดีพ่อเอก
เดี๋ยวเขาย่างไปผัดเผ็ดปลาไหลดิพี่
คนเยอะ
เดี๋ยว มาเดี๋ยว ผัดเผ็ดปลาไหล
พ่อการใช้
ว่า
มื้ออื่นสอบไปบ่
ไปใส่
มื้ออื่นไปบ่
เอาไปตัวเนาะ เลิกงานพ่อก็ไปเลย เจอ
แล้วมาวงเซิงวะ
โอ้โหก็สุดยอดอยู่แล้ว
แต่งตัวเบิ่งวัยรุ่นนี่หลิ
เด็กเรียนน้ำเขาอยู่บ่ซุมื้อนี้
ว่าสม
คืนแล้วเนาะ
ว่าสมอายุ60เลย
ได้สามงานแล้วเด้สี่งานแล้ว
แต่ว่าตัดฉากหน้าหมองแล้วเลย ปวดขา ปวดขา
โอ้ยเราจะของน้ำให้ตอนนี้
เล่นห้วยแถลงเสร็จก็จะไปนู่นเลย น้องครูเลย เล่นห้วยแถลง25เสร็จก็จะไปหาแม่หน่อยเลย
จะไปล่ำขอเขาทานะ
26 27 28 29 30อยู่นู่นเลย
แบ่งปันพอรอเลย
สิไปล่ำขอเขาทา ไปงานก่อน
บีที่รักมาตัวเองมา
โอ้
ปากมึงมาเร็วๆนะ ออกทางนี้ลูก ไม่ออกเหรอ
มีคนเข้ามาหลัง
ไม่เป็นไรหรอกถึงจะซวยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเลิกซื้อหวยแล้วตอนนี้ มาที่รักมา
เจ้าของฮาเด็กดักไหม ขนลุก
อย่าไปสนใจเลยกับสะพาน30
ขนลุก
ล้านน่ะ ไปเอาสวนทุเรียนดีกว่าเอาแล้วไปใส่ล่ะ
ขนลุก ขนลุก
ลองเตะดิเด้อ
ระวังเตะพักนะ
วาสนา ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว บี
สาดเต็มอยู่แล้วหนึ่งวัน สาดเต็มอยู่แล้ว
ขาอ่อนเลย
โอ้ยจะมาแตะขาเขาจังไหน
ถือให้หน่อยพ่อจะถ่ายอ่ะ ถ่ายรูป
เดี๋ยวเอาอันโทรศัพท์ให้พี่หมอเลยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวขอโทรศัพท์ ต่อโทรศัพท์เลยนะคะทุกคน ต่อคิวต่อคิวถึงโทรศัพท์เลยนะคะ
ประการเล่าเหมือนเราพี่น้องเนาะ ภาพนิ่งสร้างรายได้
คนถ่ายรูปไหม
เออ ไปแม่พระเอกฟิล์มนางเอกกูไกล
ภาพนิ่งสั่งอะไรแต่กูบ่ได้เขาจะเกลือ
บ่เสียดอกเป็นว่าได้เท่าละ 4,000 5,000 เหรียญพุ่นน่ะ
อุ๋งอิ๋งมาถึงแล้ว โดนลุมเลย
ได้เดือนละ4,000 5,000เหรียญเนาะ
อันนี้บอ
ซัพพอร์ตตัวจังมาอยู่น้องเฮาเนาะ
มาแล้วพี่น้องครับ
ต่อแถวเลยนะคะทุกคน
ต่อแถวได้เลยครับทุกคน อีหลาเข้ามาแล้วแมวลา
วันนี้ป้าโทรหาคือบ่รับ ป้าโทรหาคือบ่รับ
โทรหาหนูเหรอคะ ไม่มีนะคะ
แม่นบ่
ถ้าโทรตอนกลางวันหนูนอนค่ะ ปกติหมอลำคนเฮ็ดงานตอนแจ้งเนี่ยหนูเล่นนอนค่ะ เที่ยงวันคือเที่ยงคืน
หมออันบอกโทรหา
อ๋อ รับจ้าป้า
ได้ละของเขาใส่ละ
นอนยังหมูเว้นนี่เดียวเลย
เอาแปลของเจ้าของทำแบบด่ะฮะ มีป้าอยู่ล่ะ
ก็
ถึงใจวัยรุ่นเธอเด้อสีผ่าน
เสื้อสวย
มีสี่ห้าตัวน่ะของแม็กซื้อมาไม่ได้ใส่ที
อีแม่
พ่อมันจะ
พ่อ ว่าผมซื้อมาให้พ่อน้ำเลยนี่
นี่อย่าง
ขนมเนี่ย อ้วนน้ำกันตัว
ไม่อ้วน
อ้วนน้ำกันตัว
เอาเดี๋ยวพ่อไปกินที่โน่นถือไปโน่น เออ ขาใหญ่กว่าขาอันสามเหรอ ไปถ่าย ถ่าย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  โหลดได้บ่สู โหลดได้บ่
เอาคือลูกร้อนเนี่ย
ไปไป
พี่นนท์ไปแล้วเด้
ไปใส่
พี่นนท์ไปแล้ว
ไปใส่
บ่รู้
ไฟฟ้าอยู่ปุ่น
บ้านเพิ่นเตี่ย
เออปัญจภาพ
นี่มันซาแล้วเตี่ย
ปัญจภาพไป นำไปเด้อ ไปแม่ไปทาย
ท่าแล้ววะ
บอก
เจ้าขนมเข้ามาอ่ะ
แซ่บ กินมุกหนึ่งยังอีกมุกหนึ่ง
มันจิจางเนี่ยนั่นเพื่อคนกินจาง
แม่น โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทาน้ำทาอย่างกินไป ลุงหัวเราะอยู่ลุงหั่ง
คอยมันหายคอยมาทั้งผีแหม
กับฮอดบ้านนี่นะ
แม่นบ่
จ้ะ กับฮอดบ้านเดี๋ยวกลัวมากกับแม่นฮอดบ้าน2 กิโลนะ
ไปโหลดไหม ไปโหลดไหมนี่ บ้าโอ้ยคือขาวแต่ว่า ไม่เกิบไหม
ลูกชิ้นใหญ่อันไม่สองถุงเอาน้ำมันถุงหนึ่งเด้อ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ไม่หน่อยมากเลยอ่ะ ไม่ไปมือเศร้านี่
เล่
คนนี้ไทยวิไลศิลป์
อุ้ยห้าแดกดากก็จำได้
คนมาจากต่างประเทศด้วยจ้ะ
ใส่
เนี่ยศิลปินเล็บกาได้
กานาคือกาโน เอออดวาเนี่ย
เออน่ะ ห้าเด็กอ่ะ
อ่ะเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม